สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณ เรามีด้วยกันทั้งหมด 2 กองเลือกนะคะ กองเลือกที่ 1 นะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ แบบนี้นะคะ ต้นคริสต์มาสแบบนี้นะคะ มีไฟด้วยนะคะ กองที่ 1 นะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ กองที่ 2 นะคะ ถุงเท้านะคะซานต้านะคะ แบบนี้นะคะ กองที่ 2 นะคะ มีกระดิ่งด้วยนะคะ ค่ะชอบกองไหนเลือกกองนั้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ ไพ่ได้ถูกสับไว้แล้วนะคะ ค่ะมาดูกันนะคะ King of Cups Ten of Wands Four of Swords The Fool Three of Swords ไพ่ได้บอกว่านะคะ ไพ่ได้บอกว่าคุณได้มีใครบางคนที่อาจจะหยุดนิ่งความสัมพันธ์กับคุณไปนะคะ ไม่ได้พูดคุยกัน ไม่ได้ติดต่อกัน เขายังคงมีความรักความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ เขายังคงแอบส่องคุณอยู่แอบมองคุณอยู่ เขายังคงแบกรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเอาไว้ เขารู้สึกเสียใจนะคะ เจ็บปวดหัวใจกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่รักอิสระได้นะคะ ชอบท่องเที่ยว ชอบเดินทาง ชอบแบกเป้ไปเที่ยวคนเดียวได้นะคะ เขาอาจจะชอบเลี้ยงแมวได้นะคะ อยู่ข้างๆ มีแมวคู่ใจได้นะคะ หรือเขาอาจจะอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่กับคุณนะคะ ค่ะมาดูไพ่ยานโลกนะคะ บรรยากาศดี ธาตุดินสมบูรณ์ คุณงามความดี ถอดจิต มองเห็นช่องทาง คุณอาจจะมีเรื่องให้คิดมาก คิดเยอะ หรือว่าวิตกกังวลกับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ แต่ไพ่บอกว่า คุณมีคุณงามความดีนะคะ ที่คอยดูแลคุณอยู่ ปกปักรักษาคุณอยู่ คุณจะได้รับ บางสิ่งบางอย่าง คุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง หรือมองเห็นช่องทางในการแก้ไขปัญหา หรือว่าลู่ทาง หรือมีคนมาแนะนำแนวทางให้กับคุณได้นะคะ คุณจะได้รับบรรยากาศดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีความสบายใจเกิดขึ้น มีความร่มรื่นใจ รู้สึกว่าได้รับการพักผ่อนนะคะ ถ้าในเรื่องสุขภาพนะคะ คุณจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น ร่างกายคุณจะแข็งแรงขึ้นนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกล่องที่1นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกล่องที่2นะคะ ถุงเท้าเซนต้านะคะ ค่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ไพ่ได้ถูกสับไว้แล้วนะคะ8เหรียญ 5ดาบ The World Nine of Wands 4ดาบ เหมือนมีใครบางคนที่ได้หยุดนิ่งความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วนะคะ คุณและเขาอาจจะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เขาแอบมองคุณอยู่ แอบส่องคุณอยู่ เขามองคุณเขาก็มองว่าคุณเป็นคนขยันนะคะ ตั้งใจทำงาน เอาการเอางานนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เขาอาจจะส่องคุณตามโลกออนไลน์ได้นะคะ สื่อออนไลน์ได้ หรือว่าเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ ต่างประเทศต่างภาษากับคุณได้นะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศได้นะคะ หรือบริษัทต่างชาติได้ เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ หรือเขาอยากจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาดูนะคะไพ่ยานโลกอยากบอกอะไรนะคะ ธาตุน้ำเสียหายนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องที่คิดมาก ไม่สบายใจอยู่นะคะ ในตอนนี้ คุณมีความไม่สบายใจ ไม่สบายกาย มีความไม่มั่นใจในตัวของคุณเองก็ได้นะคะ ไพ่บอกว่า ขอให้คุณได้เชื่อมั่นนะคะ ว่าคุณจะได้เจอสิ่งดีๆ ไพ่บอกว่าขอให้คุณได้เชื่อมั่นนะคะ ว่าคุณจะได้เจอสิ่งดีๆ สิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ เปิดประตูไปจะ คือประตูแห่งความสุขนะคะ รอคุณอยู่ เรียนเชิญ คุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ตายายหรือเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองคุณอยู่ คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ จากดักแด้กลายเป็นผีเสื้อนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ทำให้คุณเติบโตขึ้น ได้พบเจอสิ่งดีๆขึ้น ได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ